สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนทั้ง 12 ราศี ซึ่งเราก็จะเจอกันในทุกๆเดือน ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ของชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน ซึ่งการทำนายดวงชะตาของช่อง Kanda Payakorn อาจารย์ก็จะบอกในทุกๆคลิปนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ ซึ่งมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดีหรือไม่ดีอย่างไรอย่าไปคิดมาก ให้รับชมแล้วนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติจะดีกว่า ถ้าตรงแล้วดีเราก็เก็บเอาไว้เป็นพลังงานบวกกับตัวเรานะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป ถ้าไม่ตรงแล้วก็ไม่ดีอย่าไปคิดมากนะคะ อย่าไปซีเรียส รับชมรับฟังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสับไพ่กันเลยนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ The Chariot 6 ดาบนะคะ เดี๋ยวลองจะมานิดนึงนะคะ King ถือเหรียญนะคะ 10 ถ้วย อัศวินถือเหรียญ The World นะคะ 5 ไม้เท้า 2 ถ้วย 1 ไม้เท้า Justice The Sun นะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็น 8 ไม้เท้า พลังงานโดยรวมนะคะในเดือนนี้จากไพ่ที่เปิดมาค่อนข้างดีมากๆนะคะ โดยเฉพาะไพ่ประจำตัวของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ คุณได้ไพ่1เหรียญนะคะ ไพ่แห่งโชคลาภความสำเร็จและความก้าวหน้า เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏนะ มันก็จะเหมือนเป็นลางบอกนะคะ ว่าคุณจะมีโชคลาภโดยไม่คาดฝัน มีลาภลอยดวงดี มีโชคลาภเข้ามาตลอด ทำการสิ่งใดก็มักจะเป็นเงินเป็นทอง ได้รับโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณโดยตลอดนะคะ อีกนัยนึงมันจะหมายความว่าถึงเวลาแล้วนะที่คุณ กำลังจะได้รับรางวัลหรือผลตอบแทนจากการทำงานหนักจากความภาคเพียรแล้วก็ความขยันมีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆนะคะผลตอบแทนที่ได้อาจจะเป็นในรูปของตัวเงินนะได้เงินเดือนเพิ่มได้เงินโบนัสได้เงินตกเบิกได้ของมีค่านะคะได้สร้อยได้แหวนได้ทองหรือได้ทรัพย์สินที่เป็นอสังหานะได้บ้านได้ที่ดินหรือได้คอนโดก็เป็นไปได้นะคะเป็นเดือนที่คุณจะหายเหนื่อยหรืออย่างน้อยๆก็พอที่จะหายใจได้คล่องขึ้นนะดังนั้นชาวราศีพฤษภทุกๆท่านนะถ้าตอนนี้คุณกำลังหมดกำลังใจไม่ว่าจะจากการทำงานนะคะงานหนักเหลือเกินหรือการทำมาหากินต่างๆก็ดูยากลำบากซะเหลือเกินหรือการเรียนนะที่มีการแข่งขันกันสูงก็อาจจะทำให้คุณรู้สึก ท้อกับปัญหาและก็อุปสรรคนะยังไงก็ขอให้คุณลุกขึ้นสู้นะคะอย่าท้อแท้กับปัญหาแล้วก็อุปสรรคใดๆนะคิดถึงคนที่คุณรักเข้าไว้ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่นะคะสามีภรรยาหรือลูกคุณอยากให้พวกเขาสุขสบายไม่อยากให้พวกเขาต้องลำบากนะก็ขอให้นึกถึงพวกเขาให้เยอะๆนะคะแล้วก็นึกถึงอนาคตในวันข้างหน้าของคุณด้วยนะคุณจะมาเหนื่อยมาท้อมาหมดกำลังใจไม่มีกำลังใจที่จะทำอะไรตอนนี้ไม่ได้นะอย่างน้อยๆในเดือนนี้คุณได้ไพ่1เหรียญนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วนะสู้ๆนะคะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะ มาดูในเรื่องของการงานกันต่อเลยนะคะไพ่ที่คุณได้เด่นๆก็จะเป็นไพ่เดอะซันนะคะประตูแห่งความสำเร็จได้เปิดขึ้นแล้วนะในเดือนนี้ไม่ว่าชาวราศีพฤษภคุณจะทำงานอะไรนะคะทำสิ่งใดๆก็จะประสบความสำเร็จในทุกทิศทุกทางนะความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นนะมันก็จะมาจากความรู้ความสามารถความทุ่มเทของตัวคุณเองนะคะรวมทั้งโอกาสทางการงานที่คุณจะได้รับนะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะช่วงนี้ถือว่ากำลังทำมาค้าขึ้นนะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าร่ำรวยมีโอกาสที่จะขยับขยายต่อไป ได้รับการยอมรับมีลูกค้าเพิ่มขึ้นมีชื่อเสียงนะคะถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทการทำงานต่างๆจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีเกณฑ์ได้เติบโตในหน้าที่การงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้แสดงความรู้ความสามารถให้ใครต่อใครได้เห็นนะได้โชว์ศักยภาพที่คุณมีได้อย่างเต็มที่นะคะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคุณก็สามารถที่จะรับมือกับปัญหานั้นๆนะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี ก็ขอให้คุณนะคะรักษามาตรฐานการทำงานของคุณเอาไว้ให้ดีนะแล้วคุณจะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานอีกยาวนานนะคะแล้วก็ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนะคะจะมีงานเข้ามาหลากหลายช่องทางมากขึ้นนะทั้งงานประจำที่ทำอยู่งานพิเศษก็มีเข้ามาก่อให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นเป็นช่วงที่กอบโกยโอกาสกอบโกยความสำเร็จช่วงนี้ขอให้คุณทุ่มให้สุดตัวทำให้เต็มที่นะคะจังหวะดีๆอย่างเงี้ยไม่ได้มาบ่อยๆนะคุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนแต่ยังไงซะก็มีเรื่องที่จะต้องเตือนสักหน่อยสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะในเรื่องของการทำงานนะคำพูดคำจานะคะช่วงนี้จะพูดจะจาอะไรต้องระมัดระวังนะจะพูดอะไรออกไปคิดก่อนพูดนะคะพยายามคิดให้เยอะๆนะเรียบเรียงความหมายเรียบเรียงประโยคดีๆเพราะมันอาจจะทำให้คนฟังเข้าใจความหมายผิดไปแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดกันได้ระมัดระวังการสื่อสารที่มันผิดพลาดด้วยความที่คุณเป็นคนที่พูดอะไรตรงๆนะคิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้นโดยเฉพาะการทำงานกับคนหมู่มากนะคะพูดผิดชีวิตเปลี่ยนนะหรือใครที่เป็นหัวหน้าคนนะเป็นเจ้านายคนเนี่ยต้องมีศิลปะในการพูดกับผู้อยู่ใต้บังคับบัญชานะคะ ลูกน้องทั้งหลายนะคะเพื่อให้พวกเขาทำงานตามที่คุณสั่งแล้วก็เชื่อฟังคุณการพูดเป็นสิ่งสำคัญนะเวลาลูกน้องทำงานผิดพลาดก็ควรที่จะสอนตักเตือนบอกวิธีแก้ไขแล้วก็ให้โอกาสมากกว่าที่จะดุด่าหรือใช้คำพูดที่มันบั่นทอนจิตใจนะคะมาในเรื่องของการเรียนกันบ้างนะคะชาวราศีพฤษภที่เป็นนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้มีอุปสรรคในการเรียนค่อนข้างเยอะนะคะโดยสถานการณ์ในปัจจุบันที่ทำให้การเรียนการสอนมันไม่เหมือนเดิมนะต้องเรียนผ่านสื่อออนไลน์บางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกเบื่อนะไม่ค่อยมีความรู้สึกอยากที่จะเรียนนะเราก็ต้องพยายามนะคะปรับตัวให้ได้เวลาเรียนก็ต้องพยายามมีส่วนร่วมพยายามส่งเสียงพยายามกระตุ้นตัวเองอยู่ตลอดเวลานะจะได้ไม่ง่วงไม่หลับนะคะต้องตั้งใจเรียนนะมันอาจจะดูยากลำบากสักหน่อยนะคะแต่เพื่ออนาคตในวันข้างหน้านะในอนาคตการเรียนผ่านสื่อออนไลน์ก็จะเป็นที่นิยมมากขึ้นเราไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้นะคะต้องตั้งใจเรียนนะแล้วเราจะผ่านมันไปได้นะคะคุณสามารถทำมันได้อยู่แล้วนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ที่เด่นๆจะเป็นไพ่6ดาบนะคะ มันหมายความว่าความมืดมนทางด้านการงานที่มันเกิดขึ้นน่ะจู่ๆก็จะมีแสงสว่างนะคะจากไพ่เดอะซันเกิดขึ้นถ้าที่ผ่านมานะการเงินของคุณติดขัดมาตลอดเงินไม่พอใช้นะชักหน้าไม่ถึงหลังมีหนี้สินรุงรังนะคะหาทางออกไม่ได้ไม่รู้จะไปทางไหน มันเหมือนมืดแปดด้านนะแต่ไม่ต้องกลัวนะคะนับจากนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะเมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏนะคะสภาพคล่องทางการเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นการเงินคล่องตัวมากขึ้นมีรายได้เพิ่มเข้ามานะคะทั้งงานหลักและก็งานเสริมคุณอาจจะได้รับโอกาสได้ทำงานพิเศษนะคะได้เงินมาแบบที่ไม่ได้คาดหวังมาก่อนนะใครที่ลงทุนหรือเก็งกำไรอะไรไว้อะก็เริ่มที่จะได้รับผลตอบแทนมีกำไรงอกเงยเข้ามาหรือถ้าจะลงทุนทำอะไรเพิ่มสามารถทำได้นะคะแต่ต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปถึงจะดีอย่าไปใจร้อนนะช่วงนี้ชาวราศีพฤษภที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงินนะคะไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าคุณมีไพ่คิงถือเหรียญนะคะ10ถ้วยแถมด้วยอัศวินถือเหรียญด้วยนะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือรวมถึงคนในครอบครัวนะคะที่สามารถช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินได้ขอให้คุณร้องขอเถอะนะคะขอความช่วยเหลือจากพวกเขาพวกเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ support คุณเป็นอย่างดีนะชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ได้เงินจากต่างประเทศนะคะใครที่ทำธุรกิจที่ต้องรับเงินจากต่างประเทศเนี่ยทำการค้าขายกับต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะทำช่อง YouTube นะในเดือนนี้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีขายสินค้าได้เยอะนะคะสินค้าที่ขายไปก็ได้รับการยอมรับนะใครที่ทำช่อง YouTube ก็มีคนติดตามมากขึ้นมีรายได้จากการทำช่องมากขึ้นด้วยนะคะหรือถ้าใครที่ขายสินค้านะก็จะขายดีได้ ขายดีนะคะขายดีได้ด้วยเช่นกันนะคะชาวราศีพฤษภที่มีคดีความอยู่นะคะเพราะว่าจะมีไพ่จัสติกขึ้นมานะอาจจะมีในเรื่องของคดีความเข้ามานะคะเป็นคดีที่อาจจะเกี่ยวกับการเรียกร้องค่าเสียหายต่างๆนะซึ่งผลการตัดสินน่ะก็จะเป็นที่น่าพอใจนะคะจะได้รับเงินที่รอคอยหรืออย่างน้อยๆคดีก็มีความก้าวหน้าคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะคดีก็ใกล้ที่จะปิดแล้วนะส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆในเดือนนี้ก็ยังคงมีค่าใช้จ่ายที่มันจุกจิกที่คุณจะต้องจ่ายเยอะเอาการอยู่นะโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในครอบครัวซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วนะว่าต้องจ่ายอะไรบ้างคุณก็สามารถจัดสรรวางแผนได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะจึงไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายมากนะคุณสามารถที่จะบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลมากนักนะแต่ที่เป็นกังวลน่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อของออนไลน์ของคุณช่วงนี้ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะหมดเงินไปเยอะมากนะคะกับการช้อปปิ้งออนไลน์นะยิ่งถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยแล้วคุณก็จะซื้อเยอะมากหมดเงินไปเยอะนะคะกับเรื่องแบบนี้ยังไงก็ต้องระมัดระวังนะอย่าซื้อของเพราะราคาถูกหรือว่าลดราคาควรซื้อของที่มันมีประโยชน์มากกว่านะซื้อมาแล้วทำประโยชน์ไหมนะคะหรือว่าซื้อมาวางไว้เฉยๆไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันนี้ก็ไม่ค่อยดีจะเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะก็ เพลาๆลงบ้างก็จะดีนะคะ แล้วก็ของที่ราคาถูกที่ซื้อมา ก็อาจจะได้ของที่ไม่มีคุณภาพนะ ประมาณว่าของเนี่ยรูปอาจจะไม่ตรงปกก็ได้ อันเนี้ยต้องระมัดระวังดีๆ อาจจะเสียเงินโดยใช้เหตุนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ดวงโชคลาภของชาวราศีพฤษภค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะ เดือนนี้คุณจะมีโชคจากแดนไกลนะคะ หรือจากคนตาบอดนะ ถ้าคุณอยากจะซื้อลอตเตอรี่เวลาเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลนะคะ ก็ควรซื้อจากสถานที่ไกลๆบ้านนะ ถ้ามีโอกาสได้เดินทางไกล ไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ หรือถ้าได้เดินทางก็ อาจจะไปเสี่ยงโชคนะคะ อาจจะซื้อลอตเตอรี่จากคนตาบอดก็ได้นะ ที่มาขายลอตเตอรี่กับคุณ นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือให้เขามีรายได้แล้วคุณยังมีความโชคดีเกิดขึ้นอีกด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของความรักกันต่อเลยนะคะไพ่ที่เด่นๆในเรื่องของความรักจะเป็นไพ่2ถ้วยนะคะสำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักหรือว่าแต่งงานแล้ว ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักมั่นคงดีมากๆนะ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ต่างคนก็ต่างดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี ไม่ขาดตกบกพร่อง มีปัญหาก็พร้อมที่จะช่วยกันแก้ปัญหาหรือใครที่ทำผิดพลาดก็พร้อมที่จะให้อภัยกันและกันนะ คนที่เพิ่งคบกันเป็นแฟนไม่นาน ก็เหมือนกำลังอยู่ในห้วงแห่งความรักที่หวานชื่นเอามากๆนะคะ มีการพูดคุยถึงอนาคตร่วมกัน อยากสร้างครอบครัวร่วมกันนะ เพราะว่ามีไพ่10ถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะ อยากจะสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ เอาเป็นว่ามีการพูดคุยถึงขนาดว่าจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ จะมีลูกกี่คนกันเลยทีเดียวนะหรือคู่ไหนที่คบกันมานานนะคะ ก็มีการวางแผนที่จะแต่งงานกัน อาจจะเป็นปลายปีนี้ก็เป็นไปได้นะ มีเกณฑ์ได้จดทะเบียนสมรสด้วยกันด้วยนะคะ หรือถ้ายังไม่แต่งงานก็อาจจะมีการตกลงมาอยู่ด้วยกันก่อนก็ได้นะ คุณทั้งคู่อยากที่จะสร้างอนาคตที่มั่นคงร่วมกันนะคะ แต่ชีวิตคู่ก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างนะ เพราะว่ามีไพ่นะคะ ห้ามไม้เท้านะ อยู่ข้างๆไพ่2ถ้วยนะคะ ไม้เท้านะคะ ที่มีไฟลุกขึ้นมานะ มันก็มีอุปสรรคที่เข้ามารบกวนความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนอยู่บ้าง แต่ด้วยความรักที่มั่นคงนะคะ ของคุณทั้งคู่มีความเชื่อมั่นกันและกัน มันจึงไม่มีสิ่งใดจะมาทำลายหรือทำให้ความรักของคุณสองคนสั่นคลอนได้นะคะ รักกันเหนียวแน่นกันเลยทีเดียวนะ คู่รักคู่ไหนที่อยู่ไกลกันนะคะ ก็มีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันนะ มาหากัน มาแสดงความรักต่อกัน หรือคู่ไหนที่กำลังรอคอยการมีทายาทมีลูก ก็มีเกณฑ์สมหวังค่อนข้างสูงนะคะ โดยรวมถือว่าเป็นราศีที่สมหวังในเรื่องของความรักนะ ความรักหวานชื่น จนน่าอิจฉาเอามากๆเลยนะคะ มาดูที่คนโสดกันบ้างนะคะ ชาวราศีพฤษภคนโสดช่วงนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้าหานะ มีคนอยากเข้ามาคุยเข้ามาคบ เป็นช่วงเวลาที่จะมีในเรื่องของความรักเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักจากคนแดนไกลนะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาผ่านสื่อออนไลน์ หรือว่าจากการติดต่อประสานงานด้วยกันก็เป็นไปได้นะคะทำงานร่วมกันนะคะ เป็นประจำจนอาจจะเกิดความรู้สึกดีๆให้กันแบบไม่รู้ตัวนะคะ ถ้าใครรู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ก็ต้องดูให้ดีๆก่อนนะ ตรวจสอบให้ดีๆ บางครั้ง โปรไฟล์เขาแบบสวยหรูมาก แต่ความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่นะ อาจจะทำโปรไฟล์ดีๆเพื่อหลอกเราก็เป็นไปได้ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ตัวจริงอาจจะไม่ตรงปกนะ หรือใครที่เข้ามาจีบ ลักษณะอาจจะดูดีมากๆ หล่อรวยตำแหน่งหน้าที่การงานเลิศเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยว่าเขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือว่าอาจจะแต่งงานแล้วก็เป็นไปได้นะ ดีๆ perfect ขนาดเนี้ยไม่น่าจะเป็นโสด ไม่น่ารอด จนณปัจจุบันนี้นะคะ มันต้องแต่งงานแล้วแน่ๆเลยนะ ก็ต้องระวังคุณอาจจะไปเป็นมือที่2 มือที่3ของเขาก็เป็นไปได้ อาจจะไม่รู้ตัวด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะ เพราะมันอาจจะเกิดความวุ่นวายตามมาทีหลังได้ อย่าลุ่มหลงในรักมากเกินไปนะคะ รักใครก็อย่าทุ่มให้เขาแบบสุดตัวนะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ ถ้าเขาคนนั้นน่ะไม่เป็นอย่างที่คุณปรารถนา ก็ค่อยๆดู ค่อยๆคบจะดีกว่านะ อาจจะมีการรักษาระยะห่าง มีระยะห่างของความสัมพันธ์บ้างนะคะ อาจจะคบคบคุยคุยเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้นะคะ ดูดูกันไปก่อนดีกว่า อย่าใจร้อนนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภก็ต้องระวังเรื่องการใช้สายตานะ ใช้สายตามากเกินไปนะคะ บางคนนั่งทำงานหน้าจอคอมนานๆ หรือเล่นมือถือนานๆเนี่ย โดยเฉพาะเล่นมือถือนะคะ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม อาจจะส่งผลให้ร่างกายมีอาการปวดเรื้อรังนะคะ จากการที่เราก้มเล่นมือถือเป็นเวลานานนะ กล้ามเนื้อต้นคอนะคะ มันไม่มีการขยายตัว มันก็จะเกิดความเมื่อย ถ้าทิ้งไว้นานก็อาจจะเมื่อยเรื้อรังก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นเล่นมือถือนะ เล่นเกมดูหนังฟังเพลง เอาแบบพอดีพอดีนะคะ อย่าเล่นนานเกินไปนะ ไปทำกิจกรรมอื่นบ้างนะคะ ไปปลูกต้นไม้เล่นกับหมากับแมวก็ได้นะ หากิจกรรมอย่างอื่นทำบ้างก็จะดีนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามนะคะ กดถูกใจกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ และก็คุณจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนนะคะ ก่อนจากกันในคลิปนี้ ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกๆท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ และเราก็จะผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ